ไม่เจอนานเลยกับสวย
ให้พี่ชายเราลูก
เอาจำพี่สมชาย
พี่
เออโห โหนมใหญ่เนี่ยนมใหญ่เนี่ย
พี่
อันนี้เพื่อนพี่ไอ้นาย ชื่อไอ้นาย
อ๋อเพื่อนเหรอแม่ไม่ค่ะพี่ชาย
ชื่อไอ้นาย
ได้เลยไหมเนี่ยได้เลยไหมตัวเนี้ย
เขามีผัวแล้วหรือเปล่าถามอันในเรื่องยังไม่มีแต่นอกเรื่องเขามีผัวแล้ว
มีเมีย
ไม่เป็นไรมีแล้วมีอีกได้
เห็นไหมล่ะผมมีเรื่อยๆเนี่ย
เหมือนกินข้าวกินแล้วกินอีกได้
ไม่ถือเหรอ
ไม่ถือ
สบาย
ได้พระเอกกันสิ
เอารู้ได้ไง
เห็นแต่งหน้าอยู่หลังเวที ได้เลยอะต้องพระเอกอะ
ตาหวาน
ติดขนตาล่าง
ตาหวาน
กูเพิ่งเจอนี่แหละโจ๊กติดขนตาล่างมึงคิดว่ามึงเป็นพระเอกไงนาย
ต้องแต่งตัวให้มันสกุลนุนชาติเข้าหัวหน้าคณะเขาหน่อย
ออกฉากแรกนี่
ถ้ามึงจะมีสกุลชาติมึงต้องไปจัดฟันก่อนไม่ใช่ไปเล็บตีนแบบนี้
ไปให้มันไปดัดฟันให้มันดัดสันดานก่อนดีกว่าแม่พี่ส้ม นี่ออกฉากแรกนี่อวยแต่พี่ส้มนะ
เหรอ
โอ้โหไม่อวยเจ้าภาพเลยขอบคุณแม่วันเพ็ญขอบคุณพี่ส้มได้ฟังไหม
ฟัง
ขอบคุณพี่
ขอบคุณกู
เอ้าเราก็ต้องเชียร์เมียเราที่
เอา
ไปเชียร์ใครอะ
นี่ การที่เราได้กันครั้งสองครั้งมึงคิดว่าเป็นเมียเหรอ
เอ้า
กูตายถ้างี้ผัวกูเป็นร้อยแล้วแหละ
จริงเหรอผมได้แค่ครึ่งครั้งเองนะกับพี่เนี่ย
เฮ้ยนี่น้องสาว
น้องสาวนี่น้องสาวกู
ใช่จ้ะ พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ไอ้นี่ชื่อไอ้นาย
นายจ้ะ
พี่นายสวัสดีจ้ะเกือบสวยจ้ะพี่จ๋า
สวัสดี เกือบสวยนี่เขากำลังตามหา
ค่ะ
โอ้โหชุดน้องกูนี่ฟิตปีมากเลย
พิดเปีย
ฟิตเปีย
โอ้ยเฮียพระเอกพูดพิดปี พูดไปได้
โอ้โหใช่ไหม โอ้โห
แม่จ๋าแล้วแม่พาผู้ชายเข้าบ้านมาได้ไงแม่ก็รู้ว่าเกือบสวยโตเป็นสาวแล้วว่ะอุ้ยดูสิอุ้ย
ทำไมลูก เป็นไรหรือเปล่าลูกเป็นไร เป็นไรลูก
อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้
เอามึงแล้ว มดกัดใช่เปล่าดูที่มดกัด
ไม่ใช่มดกัดค่ะแต่งก็สาวอุ้ย
เอามึงแล้ว
อันนี้แตกเนื้อสาว
เอามึงดิ
แต่กูเนี่ยแตกเต็มง่ามขาวแล้ว พูดถึงว่าเนื้อขามันอ้วนไง พระองค์ท่านตามหา น้องสาวพระองค์ท่านกับคนชื่ออีเมลอะไรอะ
ที่ดารัตน์อะ
ที่ดารัตน์อะอยู่ไหนอะ
องค์หญิงไปไหนอะที่แม่ฝากให้เองดูอะลูก
อยู่ไหน
อ๋อ
องค์หญิงธิดารัตน์น่ะ
คือว่าองค์หญิง
ทำไมอะลูกฮะ เนี่ยมันเป็นยังไงลูกบอกแม่สิฮะบอกแม่หน่อย
คืออย่างนี้
คือยังไงลูก
ไอ้นาย
อะไร
มึงมองซะกูอายเชียว
พี่ส้มอย่าไปอาย
เมื่อกี้กูก็จะไม่อายอยู่แล้ว
มึงอย่าไปอายที่ปล่อยมันปล่อยเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ยังไม่เห็น
ไม่ถือ
นะนานๆออกมาข้างนอกเอาหน่อย
คืองี้แม่
โอ้โห
เนี่ยวันนี้มันไม่เอาค่าตัวแล้ว
เอาแล้วโอ้โหเด็กกำไรแล้ว
ไม่ต้องกลัวมึงมองไงมึงก็มองไม่เห็นหรอก
ทำไม
ก่อนจะมานี่นะกูถอดเก็บแล้ว มึงไม่รู้อะไรรุ่นกูนี่รุ่นถอดได้
ถอดได้
รุ่นนี้เอาติดมาไม่ได้หรอกอีเนี่ยร้าย
ทำไม เออ
เห็นหนุ่มๆหล่อๆตีๆเนี่ยออกมาชะเง้อ
เตรียมด้วยเหรอ
นี่กูเก็บใส่ตู้กับข้าวแล้ว
เก็บไปแล้วเหรอ
ไม่รู้ปิดประ ดูดีหรือเปล่าแมวคาบไปหรือเปล่า ฮะแม่ว่าไงนะ
เอาไอ้หนูแม่ตกใจลูกองค์หญิงธิดารัตน์ที่แม่ฝากให้ดูแลนะลูก
องค์หญิงหนีไปแล้วจ้ะ
ฮะ
ว่ายังไงนะ
ตายแล้ว
คือว่า
ท่านนา
ออกไปเที่ยวกัน
เอาลูกแม่ให้ดู
ข้าได้สั่งไว้ว่ายังไง
ไงทำไมไม่ดูให้ดีลูก
จำได้หรือเปล่า ขัดคำสั่งหมายถึงชีวิตเพราะฉะนั้นอย่าอยู่เลยตายเถอะ
ช้าก่อนไหมคะ ช้าก่อนฝ่าพระบาทฝ่าพระบาทช้าก่อน ถ้าจะหาคนผิดเรื่องนี้ ใช่สามีหม่อมฉันไหม หม่อมฉันมารยาท รับหน้าที่เป็นผู้ดูแลองค์หญิง ถ้าองค์หญิงหายไป คนที่จะผิดก็คือหม่อมฉัน ถ้าเรื่องในครั้งนี้จะต้องมีคนตาย ก็ขอให้เป็นหม่อมฉัน หม่อมฉันจะเป็นคนตายเองไหมแม่
เฮ้ย เป็นเรื่องแล้ว
แม่จ๋า
เอาเฮ้ย
แม่ ชีวิตของแม่กับท่านพ่อมีค่ายิ่งนัก พระองค์เพคะ ถ้าเรื่องนี้จะมีคนผิด คงไม่ใช่ท่านแม่กับท่านพ่อ คนที่สมควรตายคงเป็นหม่อมฉันสุดสวยแม่จ๋าหนูลาก่อน
ช้าก่อนสุดสวยน้องสาวพี่
เฮ้ย ไอ้สมชาย
ด้วยหัสเดิมนั้น
ไอ้เหี้ยถึงคิวกูแน่ ดูทรงแล้ว
พี่นั้นได้ไปร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนอยู่ที่วัดหาได้กลับมาที่บ้านไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยให้น้องกับแม่อยู่เพียงแค่ลำพังเท่านั้น พ่อจ๋าแม่จ๋า
โอ้โหทำพลัง
สุดสวยเกือบสวย พี่สมชายคงอยู่บนโลกนี้มิได้อีกต่อไปแล้ว
ไม่เว้ย
ความผิดครั้งนี้พี่ขอเป็นคนรับเองพี่ลาก่อน
เฮ้ย ถ่ายอะไรอ่ะกูไม่ได้เรียกมึงเฮ้ยถ่ายแล้ววะอ๋อรายการส้มเช้งเอาไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ กูเลยเหรอ
มึงแล้ว
สมชาย ตั้งแต่สิ้นกรุงศรีอยุธยา
ไปทำไมยังไม่ถึงยังไม่ถึง ยังไม่ถึง
ยาวไปยาวไป
มึงจำที่วัดได้ไหม ที่กูมอบหม้อให้กับมึง แม่กูเคยบอกไว้
ไม่ได้
มึงคือดวงใจของกู
ไม่ได้เพื่อน
ถ้ามึงจะตาย ขอเป็นกูเถอะเพื่อน กูขอตายแทนครอบครัวมึงกูลาก่อน
เอาแล้ว น้องกูใจใหญ่ด้วยนะผู้ชายเนี่ยไม่ได้หรอกน้องกูอ่ะ
กูรู้สึกน้อยอกน้อยใจซะจริง กูมาเล่นไม่กี่ชั่วโมง พวกมึงก็จะฆ่าตัวตายหนีกู ปัญหาทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะกูนี่แหละ ส่วน องค์หญิงไปเที่ยวงานวัด ฉะนั้นคนที่จะตาย มันต้องเป็นฉันอีกเกือบสวย
ตายเถอะไม่ใช่ลิเกคณะกู
ไอ้นาย ในเรื่องมึงต้องยิงกูแล้วมึงต้องห้ามกู
เอาใหม่อะ
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
คนที่จะตาย มันต้องเป็นฉันอีกเกือบสวย
ตายซะนะจริงๆมึงไม่น่าเก็บไว้ที่บ้าน
ต้องห้าม
ห้ามอ่ะ
ต้องห้าม
ห้ามอีกทีอ่ะ
ใช่
ตายเขาจะปาดคอไหมทำไมไปแทงตรงนั้น
คนที่จะตายมันคือมึง ตายซะ
เอ้า
ไม่ยอมห้ามกู
จะตายไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
เรื่องนี้มันต้องไปตามหาดิ
ไปหาองค์หญิงสิ
ไปตามหาองค์หญิงเธอลงมาตรงนี้ก่อนสิ ฉันจะบอกเธอ
ไอ้เนี่ยไอ้นาย
ทำไมดูสนิทจังเลยวะ
เหมือน ตูดนี่มันตุ๊บตูดมึงอะนะ มึงแบบเหมือนเคยชินอะนะ
เอาแม่
แม่ทำไม
โธ่ของเขาเคยกันอยู่ พระองค์ท่าน
ยังไงท่านนะ
ก็ ของฉันขอรับอ้าซ่า
อาสา
อาซากูรับเอง
น้องพี่ไม่ต้องฆ่าตัวตายแล้ว
จะแก้ไขปัญหายังไงฮะ
น้องเป็นคนก่อเดี๋ยวพี่เป็นคนแก้เอง เอาละพระองค์พระเจ้าค่ะ
ก่อนที่จะไปแก้ฉันแก้ก่อนก็ได้นะจ๊ะพี่
แหมน้อง
เห็นไอ้นี่มันถกขึ้นมาพี่บอกตรงว่าใจหาย
พี่ไม่คิดเลยหรอก
ใจแวบเห็นร่องรอยอารยธรรม
พระองค์พระเจ้าค่ะ
ว่าไงสมชาย
น้องก็ของฉันก็หายไปเหมือนกัน
คุณชะลูดจุดบอดยอดขุนพลไอเนี่ยชักปืนช้าแก้ผ้าเร็ว
ไอ้นี่นะ
กูรู้กูดูออก
ไอ้เนี่ย ไว
รู้หมดแหละ
ได้เลย
เชิญเลยจ้ะต้องบอกนะคะที่วันนี้ที่ได้มาสนุกสนานขอเวลานิดนึง
ได้
ได้เลยได้
ที่วัน
พี่
เลย
นี้ที่มา สนุกสนานด้วยนะคะคือหนึ่ง ทำรายการอยู่กับนายอยู่เวิร์คพอยต์นะคะแล้วก็แมคโนเนี่ยคือก็เคยเล่นละครด้วยกันนะคะแล้วก็ส้มเนี่ยทำช่อง
ครับ
YouTube ของตัวเองนะคะชื่อช่องส้ม
ฝากเลย
ใช่
เช้งสามช่าถ้าใครจะดู EP นี้นะคะก็เข้าไปที่ส้มเช้งสามช่านะคะ YouTube เปิด YouTube เป็นไหมคะ เป็นเนาะเป็นเนาะไม่เก่งอ่ะกูเพิ่งเปิดเป็นเมื่อวาน
เป็นพี่เป็น
กูเพิ่งเปิดเป็นเมื่อวานจริงๆฝากด้วยค่ะ
ขอฝากด้วยนะครับพี่สาวที่พวกเรารักกันนะครับผม
ฝากด้วยนะครับช่อง
ใช่ครับ
ฝากแล้วฝากแล้ว
ใช่นะครับและนี่ก็คือพี่ส้มเช้งสามชาตินะครับ
ฝากแล้ว ฝากแล้วใครรับใครรับ
ก็เป็น
ฝากแล้วอะไปทางไหนอะ
ไม่ใช่ฝากอย่างนั้น
ไม่ใช่ ฝากช่อง
ฝากช่อง YouTube
ช่องติดตาม
ฝากช่อง
ในฐานะที่พวกผมก็เป็นน้องแล้วพี่นายก็เป็นผัวเขานะครับผมก็ขอ
ยัง
ฮะ
เราได้กันเฉพาะภายในยังไม่ได้ภายนอก
ยัง ได้
อย่าพูดบ่อยไอ้โหน่งมันเขม่นอยู่ ใช่
กูเล่นเยอะพี่โหน่งเขาเบ่งกูแล้ว
ฝากไว้ด้วยนะครับแฟนคลับสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับรักสองเทพบุตรสุดที่รักขอให้รักพี่ส้มด้วยแล้วก็
พี่สาวด้วย
ครับผม
ไปติดตามพี่ส้มเช้งช่องยูทูบชื่ออะไรนะครับพี่ส้ม
ส้มเช้งสามช่าเลยเข้าไปดูนะคะกด
โอเคนะครับส้มเช้งสามชาตินะครับ
นี่
subscribe กดติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งต้องนิ่งต้องแน่งด้วยนะ
แค่ครอบ ใช่ตุ้งดิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยนี่เดี๋ยวมีครอบครัว NRNP เนี่ยมาช่วยกันกด
ถูกต้องเลยNRNP นี่แหละ NR NR
NR แล้วก็
NR เราจำได้ไหมเลยแล้วเขาให้เรา 200 NP ยังไม่ให้ดูใจกันอยู่
เอาแล้ว NP เดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาให้
RN RN
เอ็นอา
NR
พระองค์พระเจ้าค่ะเดี๋ยวก็หม่อมฉันจะรับผิดชอบเรื่องนี้เองก็หม่อมฉันจะออกไปตามหาน้องสาวพระองค์เองพระเจ้าค่ะ
ว่ายังไง
ก็ของฉันจะรับอาสาไปตามด้วย
ไอ้นี่ใช่ป่ะที่ไปตามนี่ไปตามด้วยใช่ป่ะ
ผมไปตามด้วย
แล้วก็ไปได้กับนางเอก
ใช่
คนละคู่
ใช่ใช่
กูรู้เรื่องนี้คนละคู่มีสองคู่ใช่ป่ะ
ใช่
สาม
พระเอกคู่นางเอกคู่แล้วก็
สองคู่
ใช่ใช่
มีโจ๊กคู่มึงกับกูก็ได้กัน
ใช่ใช่ใช่เลิกเลยเลิกเลยก็ได้นั่งจริงแล้วเนี่ย
ใช่ป่ะ ได้กัน
ถ้าจะเล่าขนาดนั้น
พระองค์พระเจ้าค่ะก่อนที่จะไปก็หม่อมฉันต้องรู้ก่อนว่าน้องสาวพระองค์ชื่ออะไรพระเจ้าค่ะ
ว่าไง ธิดารัตน์คือนามน้องสาวข้าพเจ้า
น้องสาวก็หม่อมฉันชื่อว่าอีเมลและสวยมากๆเลยก็หม่อมฉันก็จะไปตามหาน้องสาวก็หม่อมฉันเหมือนกันพระเจ้าค่ะ
อีแมวแล้วเหรอสวย
ใช่
บ้านกูนี่สายตาไม่ดีทั้งบ้านนะ
ก็ผมฉันก็มีน้องสาว
ไม่เกี่ยวกับกูไม่เกี่ยวกับกูเรื่องของมึง
ชื่อ เอาเดี๋ยวก็ต้องไปด้วยกัน
แล้วมึงจะไปไง
ก็ผมฉันขอรับอาสาไปตามน้องสาวพระองค์ท่านแต่ถ้ามาดแม้นพระองค์ท่าน
ดีมาก
และตัดสินใจให้เข้าทำ อะไรเนี่ย
เจ้าอยู่รุ่นมึงมาคุยกันตรงนี้ล่ะ
ก็อย่าไปตรงนู้นดิ
กูจะหันไปดูช่องกูอ่ะ
โอ้ยน้องสาวมึงนี่เนาะ
มึงจะเข้าอะไรนะ
เข้าทำโอ้ยเนี่ยถ้า13คนที่หลงนี่อยู่นี่
ทำอะไรเนี่ย
จะเข้าไปดูชะง่อนผากันละ
ก็ดูจะมันผาพระองค์ท่านน้องฉันมีน้องสาวชื่อว่าราตรี
ชื่ออะไร
ราตรี
ใช่
น้องกูชื่อแมวน้องพระองค์ชื่อธิดารัตน์เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องสาวแต่ละคนเนี่ยต่างคนต่างหวงถ้าหากว่าใครเจอห้ามแตะเนื้อต้องตัวเด็ดขาด
ธิดารัตน์ ที่สำคัญน้องข้าพเจ้าเป็นถึงเชื้อกษัตริย์ห้ามโดนเนื้อโดนตัวห้ามเกิดเหตุร้ายกับน้องข้าเด็ดขาด
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะ
ถ้าเกิดเหตุร้ายหัวขาด
พระเจ้าค่ะก็ผมฉันขอรับอาสาไปตามน้องสาวพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะทูลาราชาไป เงอไม่ได้เกี่ยว จะรับออกมาทำไมอ่ะ
อยากรำ
จะร้องลาเจ้า
เมื่อกี้ลูกบอกว่าตอนออกตอนแรกแม่ไม่ยอมรำเลยกูต้องรำ
ทั้งสามอาสาที่ไปตามหาธิดารัตนราชธิดา
โชคดีนะจ๊ะเธอจ๋าเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาหาเธอโชคดีจ้ะ
ทุกคนบอกว่าทุกคนมีน้องสาว